ชีวิตคุณนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาจากครอบครัวแบบไหนก็แล้วแต่ คือไม่ว่าคุณจะยากจน ไม่ว่าพ่อแม่จะเป็นชาวไร่ชาวนา พ่อแม่คุณจะเป็น คนเก็บขยะ พ่อแม่คุณจะเป็นคน ขับรถ คือเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมาจากครอบครัวไหนตระกูลไหนนะคะ คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ป้าชุขอการันตีนอนยันนั่งยันยืนยันตัวของป้าชุเองนะคะ เป็นเด็กบ้านนอก พ่อแม่เป็นชาวนานะคะ เออแต่พวกป้าชุอะค่ะมีสามคนพี่น้อง ที่ได้เรียนหนังสือนะคะ ทุกคนเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากหน้ามือ คือจากหน้ามือเป็นหลังมือกันหมดทุกคนนะคะ คือทุกคนนะคะมีชีวิตที่ สุขสบาย มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามความสามารถของตัวเองนะคะ จากที่สมัยก่อนนะคะ คือคือเขาเรียกว่าขนมอะ แทบไม่ได้กิน นมกล่องก็ไม่ได้กิน เพราะ ตอนเป็นเด็กนะ พ่อแม่จน ไม่มีตังค์ ถึงมีตังค์ก็เก็บเอาไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน หรือเก็บไว้ให้พวกป้าชุเรียนหนังสือแค่นั้นเอง คือเราไม่ได้มีไปแบบใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยอะค่ะ เสื้อผ้า ก็ส่งต่อกันมาเป็นรุ่นๆ อย่างพี่ชายกับน้องชายป้าชุอย่างเงี้ย พี่ชายก็ส่งเสื้อผ้าต่อให้น้องชาย ส่วนป้าชุเป็นผู้หญิงก็ ไม่รู้จะไม่รู้จะรับมาจากไหน แต่บางครั้ง บางตัวที่ป้าชุใส่ได้ของพี่ชายป้าชุก็จะเอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะ เออ เราเติบโตมาจากครอบครัวที่ ค่อนข้าง ลำบาก ค่อนข้างจน แต่ มีความสุขมาก เออเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความฝันว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะต้องทำชีวิตฉันน่ะให้มันดีกว่าพ่อกว่าแม่ของฉัน ฉันจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีฉันจะต้องมีกิน คือ มีกินดี มีอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มีเงิน เอาไว้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย ป้าชุบอกทุกคนได้เลยว่า คุณเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณเองได้ ตามที่หัวใจของคุณต้องการ อยากได้แบบไหน อยากมีคุณภาพชีวิตยังไงนะคะ คือคือคือเอาตามความรู้ความสามารถของเราที่มีอยู่ก็คือโอเคแล้วค่ะ